สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมา ดูว่า AI ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มันช่วย ในเรื่องการเรียนการสอนเราได้ขนาดไหนนะครับสำหรับ เครื่องมือตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือ แอปที่ชื่อว่า Twee นะ T W E E นะครับแอปนี้ก็เป็นแอปที่ เรียกว่าเป็น AI Power ละกัน ก็ไม่ได้เป็น AI ในตัวมันเอง แต่ว่าใช้ความสามารถของ AI ในการ พัฒนาสื่อการเรียนการสอนได้อย่างน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันทำงานยังไง อันนี้หลังจากที่เราล็อกอินแล้วเนี่ยก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเรา scroll ลงมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลัง แต่ขอ ลองดูภาพทั่วๆไปของหน้าแรกก่อนนะฮะ จะมีกิจกรรมที่สามารถทำได้ก็คือว่า เราสามารถจะเอาลิงก์ YouTube วิดีโอเนี่ยมาแปะนะครับ แล้วมันก็จะ ฟังให้เรานะครับ ตัว AI ตัวนี้จะฟังให้เรานะครับ มันสามารถจะสร้าง question ก็คือสร้างแบบสอบถามประเภทต่างๆเนี่ยออกมาจากคลิปวิดีโอที่เรา ส่งให้มันดูด้วยยังได้เลยนะครับ สรุป ตัววิดีโอให้เราดูเป็นคำถามว่าเอ๊ะแบบไหนคือบทสรุปที่ถูกต้องนะครับ สมมุติเรามีคลิปให้เด็กดูสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีเนี่ย เราก็สามารถจะ สรุปออกมาเป็นหนึ่งย่อหน้าได้นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ มี อีกหลาย ๆ กิจกรรมที่สามารถทำได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วแอปนี้มันค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนภาษาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมที่ ออกไปแนวนั้นเยอะนะครับ จะเห็นว่ามี reading แบบเยอะมากนะส่วนใหญ่จะเป็น reading ทั้งนั้นเลยนะฮะ ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ เป็น question type นะครับ แล้วก็ให้เลือกข้อที่ถูกเป็น open end question ก็ได้นะครับ นะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ เป็นแบบว่า title อันไหนถูกต้องนะครับทำคือเยอะจริงๆแหละ ต้อง explore ไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันเยอะซะจนแบบว่าไม่สามารถจะครอบคลุมได้ในคลิปเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองดูส่วนที่ผมทำไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวจะลองดูว่าเราเอาวิดีโอมาแปะ แล้วก็เราจะทำอะไรกับคลิปวิดีโอนั้นได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยก็คงไม่สามารถจะอธิบายในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนภาษาได้ เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นนะครับ แต่จะเอาตัวอย่างของคลิปที่ผมใช้ในวิชาของผมเองละกันเอามาทำให้ดูนะฮะเรื่องแรก สิ่งแรกที่ผมอยากทำก็คือว่าอยากจะลองดูว่าไอ้ตัว AI เนี้ยมันสามารถจะสรุป วิดีโอผมยังแบบไหนได้บ้างนะกดเลยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะวิ่ง แล้วก็สิ่งที่ต้องทำง่ายๆก็คือว่าแปะลิงก์ที่เรา ที่เราทำไว้นะอันนี้เป็นคลิปของผมเองที่ทำไว้นานแล้วล่ะนะครับมันก็จะตัว AI ก็จะเริ่มอ่านคลิป ทีนี้ความเจ๋งของมันก็คือว่าคลิปนี้ มันยาวทั้งหมด คลิปนี้จริงๆมันมีความยาวทั้งหมด7นาทีนะครับแต่ว่าคิดว่าตัวฟรีผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวฟรีหรือว่าเป็นเพราะมันมีข้อจำกัดของมันเองเนี่ยคือมันสามารถจะอ่านได้แค่5นาทีนะครับคลิปนี้7นาทีเราก็ต้องเลือกว่าจะเอาช่วงไหนทีนี้ผมก็ลองกะกะดูว่าเอ๊ะมันน่าจะ เอาเป็นช่วงท้ายๆดีกว่าที่มันสำคัญเนาะ โอเคช่วงแรกยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ขอเริ่มเป็นช่วงนี้นะครับช่วงแรกอาจจะเป็น intro อะไรเงี้ยก็โอเคผมเลือกเป็นช่วง5นาทีสุดท้ายของคลิปจาก7นาทีนะครับเสร็จแล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่ผมสอนวิชา Data Visualization เพราะนั้นมันก็จะเป็นการทำกราฟอันนี้เป็นกราฟแบบ overlap นะครับก็เหมือนกับมีการเล่าถึงคอนเซปต์ด้วยแล้วก็มีการ ทำ demo ให้ดูจาก Excel ด้วยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะพอได้คลิปแล้วอ่านแล้วเลือกเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด do the magic ปึ๊บ ตัว AI ก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วมันจะอ่านครับ มันจะอ่าน summary เลยนะฮะ แล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าตัวไหนถูกต้องจริงๆเนี่ยมันเฉลยไปแล้วล่ะครับอันนี้ที่ต่างว่าเราทำเป็นแบบฝึกหัดให้ผู้เรียนละกันนะครับอันที่2ก็บอกว่าอันนี้เป็นวิดีโอ tutorial นะครับสำหรับ create overlapping column and bar ใน Excel เนาะก็ คนที่พูดเนี่ยคือผมเองเนี่ยก็พูดเป็น step by step ว่ามันทำงานยังไง symbol communicate with the audience ยังไงนะครับก็คือหลักๆคือเนี่ยมันก็อ่านหมดเลยได้ถูกต้องนะครับทีนี้อันอื่นมันก็หลอกมันก็เนี่ยบอก overlapping column เหมือนกันนะครับ bar in Excel x y axis นะครับ speaker เนี่ยไม่ได้ mention adjust font size นะครับมีอยู่ดีๆมาพูดถึง PDF เฉยเลยไม่เกี่ยวนะฮะอันสุดท้ายก็เหมือนกับน่าจะคล้ายๆกันแหละเป็น choice หลอกนะครับ เนี่ยมี cover secondary axis จริงๆพูดหรือเปล่าจำไม่ได้มันนานอ๋อมีนี่ conditional formatting นี่ไม่ได้พูดแน่นอนในคลิปนี้นะครับเพราะนั้นหลักๆมันก็เอาตรงนี้เป็น summarize ของเรานะครับก็ถูกต้อง ทีนี้ ตัว AI ตัวเนี้ยหน้าเว็บเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ใช้งานง่ายนะครับดูแล้วแบบมัน logical มากๆนะครับ ถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันดีนะฮะเราก็ทำงานต่อเลย ก็คือว่าอันนี้เป็นแค่การสรุปนะเป็นแค่ขั้นแรกมันยังไม่จบครับทำอะไรต่อได้เอ๊ะ อยากจะลอง ทำข้อสอบแล้วกันนะครับ YouTube Video with question นะเอาเป็น fill in the gap ดีไหม หรือเอาเป็นตัวนี้ดีผมลองเป็น create using the summary แล้วกันนะครับในเมื่อคำตอบที่ถูกเนี่ยคือข้อที่2นะผมก็บอกว่าให้มันช่วยทำเป็น fill in the gap หน่อย กด เนี่ยครับ มันก็จะทำออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนกับว่าจริงๆ ผมไม่ได้อยากได้ทั้งหมดนะเนี่ย เอาจริงผมอยากได้แค่ข้อ 2 นะ ไม่รู้มันลบให้ลบได้หรือเปล่าเอาให้ลบได้ก็ลบทิ้งไปหมดเลยนะครับ จริงลบลบยาวๆไปเลยนะครับ อันนี้ผมลากเมาส์ลบไป นะ ก็ลบทิ้ง เราเอาแค่นี้เป็น fill in the gap นะครับ แล้วรู้สึกว่ามันสามารถจะ จำไม่ผิดนะ มันสามารถจะ merge อะไรได้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ deselect all word เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค หลักการตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ตัว AI มันอธิบายไว้ก็คือว่าเราเลือกคำที่เราคิดว่ามันจะเป็นคำที่แบบเอาไว้ใช้ในการให้เด็กเนี่ยให้ผู้เรียนเนี่ย fill ช่องว่างนะครับ อันนี้ก็ลองง่ายๆ create อะไรดีเนาะ อันนี้ไม่เอา เป็น overlap column and bar นะ โอเค ผมเอาคำนี้เป็นคำที่เติมแล้วกัน overlap นะครับคำแรกนะครับ communicate with the audience increase gap between the actual and cover move อะไร move legend ละกันนะครับ เอาเป็น2ตัว คิดว่าน่าจะมีแค่นี้แล้ว add symbol to communicate with the audience โอเค secondary vertical สองคำนี้ผมอยากให้มันคู่กันนะผมก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ครับ ให้ right click แล้ว merge ได้นะครับ เนี่ยให้ right click แล้ว merge to the right เป็นอุ้ยผิดผิดผิด split ผิดต้อง merge to the left โทษทีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย vertical secondary ก็สามารถจะ merge คำได้ อันนี้เขาตัดคำมาแล้วให้เรารวบคำเสร็จแล้ว พอเราได้คำที่เราจะให้เด็กเติมคำเนี่ยก็กด do the magic ได้เลยครับ นะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ว่าให้เด็กเติมคำเนาะแล้วก็ให้เลือก correct answer แบบนี้เหมือนกับให้หยอดคำลงไปให้ถูกที่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบฝึกหัดหนึ่งที่สร้างขึ้นมาจาก AI ได้นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ สมมุติว่าเรามีกิจกรรมอื่นที่อยากจะทำเนี่ย แล้วมันไม่ได้แนะนำในนี้ อันนี้มันก็คือแบบให้ไอเดียว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดครับทำต่อทำต่อทำหลายๆกิจกรรม สมมุติว่าผมลองดูว่ามีกิจกรรมอื่นที่ทำได้ไหมลองมาดูซิอยากจะให้เด็กรู้เรื่องศัพท์อีกสักหน่อยก็ลองดูอันนี้ fill in the gap นะ word definition essential vocab เอ้ย อันนี้น่าสนใจ ผมจะลองทำอันนี้ดู essential vocab นะครับ ก็กด เลือกนี้มาปุ๊บมันก็ทำงานต่อให้เรานะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย ก็สามารถจะดู the magic ได้เลยแหละ บอกว่าเป็นขอเป็น noun สักกันเป็น noun อย่างเดียว นี่เห็นไหมมี idioms phrasal verbs โหเลือกได้เลยจะเอา part of speech แบบไหน อันนี้เป็น noun ปุ๊บกด do the magic อ้าว topic mandatory โทษที เดี๋ยวสักครู่บอกว่า topic mandatory แล้วผมขอเอาเป็นข้อ 2 เหมือนเดิม เดี๋ยวขอไล่กลับไป อันนี้เป็นตัวสรุปที่เราใช้เนาะ ก็ copy มานะครับ copy มา นอกจากทำเติมคำในช่องว่างแล้ว ดูซิมันยอมเปล่า มัน100ผมว่าน่าจะเกินนะเนี่ยอ๋อ60 ได้อยู่ โอเค ก็กด do the magic ปึ๊บ เนี่ยมันก็เลือกบ้างออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น noun ทั้งหมดที่เราเอามาเล่นได้นะครับ แต่ไอ้ตัวนี้จริงๆ สิ่งที่ผมชอบก็คือว่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็นแค่ขั้นแรกของการทำกิจกรรมอีกการหนึ่งที่ผมลองดูแล้วรู้สึกเอ้ยมันน่าสนใจก็คือว่าเป็นตัว creative writing นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ศัพท์พวกนี้มานะเราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกคำหรอก จริงๆ มันมีบางคำที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่ อย่าง tutorial เนี่ยก็อันนี้มันเป็นคลิป tutorial อยู่แล้วก็รู้ๆกันนะครับ Excel ก็เป็นแอปที่ใช้อยู่แล้วนะฮะไอ้ column bar secondary vertical พวกนี้อาจจะดีหน่อยนะ ตรง legend ตรงนี้เป็นคำที่ผมอยากใช้นะครับ ผมก็ copy มาทั้งหมดก่อนละกัน copy ทั้งหมดนะ แล้วก็มาตรงไหนต่อครับ มาที่ creative writing ได้นะครับ ทีนี้ creative writing เนี่ยเขาก็ดึงคำจาก target vocab ของเรามาเลยอะแต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้คือว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งหมด โอเค เราก็ tutorial ไม่เกี่ยวนะ Excel ดีไหมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน column bar order order เกี่ยวไหมหรอ vertical symbol audience ไม่เกี่ยวนะ gap สำคัญอยู่ในตัวเนื้อหาวิชาผมเนาะ spending budget ตรงนี้ไม่เอาละกันนะครับ legend โอเค move remove ผมอยากเพิ่มคำว่า target เอ๊ะ เดี๋ยวนะ actual อันนี้คือเราพิมพ์ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น budget spending เนาะ budget กับ actual นี้มันเป็นกราฟที่เอาไว้สำหรับเทียบระหว่างงบที่เราตั้งกับงบที่เราใช้จริงนะครับ ก็ยังต้องมีคำว่า actual กับ budget อยู่ในนี้แหละ โอเค พอพิมพ์เสร็จแล้วกด comma มันก็จะต่อให้เลยได้นะครับ ทีนี้ topic optional เนาะ เราเอาคำพวกนี้ แต่ผมคิดว่าผมอยากให้มันมี topic แหละ เพราะว่าอันนี้เราอยากให้เด็กทำ creative writing ใช่ไหม ก็จะต้องลองดูซิว่าจะเอา topic แบบไหนดี โอเค ก็อยากจะให้มันเป็น topic ประมาณว่า write about how โอเค write about how you spend your allowance นะครับ ว่า and comparing to what you plan ก็คือมันจะมีเรื่องของเงินที่ได้กับเงินที่ใช้จ่ายจริงแล้วเนาะ ก็ลองดูนะครับ แต่อันนี้ลองดูว่าเขาจะทำยังไง simple หรือ advanced ลอง simple ก่อนนะครับ simple ผมกด do the magic ปึ๊บ เดี๋ยวผมกดดู the magic เมื่อกี้มันค้างไปนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ดู the magic ดูซิโอเคมันก็บอกว่าเนี่ย write a tweet about how you spend your allowance this week using at least three words from this tweet มันก็เป็นประโยคที่ไม่ยาวเนอะก็ให้เลือก 3 คำอันนี้ Write a short email to your friend telling them how you spend your allowance. Use five target vocabulary. ก็โอเค อันนี้น่าสนใจเนาะ target vocab ก็คือมาจากตัวที่เราเลือกไว้ใช่ไหมเขาก็ช่วยคิดให้เราแหละน่าจะถ้าดูเนี่ยก็น่าจะจากสั้นไปยาวนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ใช้ 7 คำเนาะก็มีเลเวลของคำพูดอยู่ ชอบไม่ชอบยังไงกดได้นะครับ กดแบบให้คอมเมนต์กับตัวระบบกลับไปได้นะครับ ทีนี้ไหนลองแบบเป็น advanced สิลองเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ advanced ดูซิมันต่างกันยังไงนะกดได้เลย คือเอาจริง เพราะว่าผมไม่ใช่ expert ทางด้านการสอนภาษานะครับ ก็อาจจะให้คอมเมนต์ตรงนี้ไม่ได้ว่ามัน advanced หรือว่า มันต่างกันยังไงกับ basic เนี่ย แต่ว่าเราถ้าสำหรับท่านที่สอนภาษาเป็นหลักเนี่ย ก็สามารถจะดูตรงนี้แล้วอันนี้คืออันแรกที่มันค้างไปเนี่ยก็ช่างมัน อันนี้อันที่สองที่ผมทำแล้วสำเร็จก็คือว่าเออมันดูแล้วมันก็สั้นๆ ไม่ยาก อันนี้อาจจะดูแบบยาวกว่าหน่อยเนาะเขาบอกว่าให้ใช้ target vocab ใช่ไหมครับตึ๊ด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 ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำ exercise ทั้งหมดละกัน เอาตั้งแต่เริ่มเลยก็คือว่าเราดึงวิดีโอเข้ามา เราเลือกช่วงเวลานะครับ มันก็จะได้ summary ออกมาชุดหนึ่ง อันนี้เป็น summary สั้นๆ จากวิดีโอนี้นะครับ ก็คือคาดหวังว่าเด็กจะต้องดู แล้วก็สรุปได้ว่ามันเป็นอันไหนนะเลือกได้ว่าไหนถูกนะครับ เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยสิ่งที่ผมทำคือก็มี fill in the gap เนี่ยก็จะได้เป็นตัวแบบฝึกหัดแบบนี้ขึ้นมาให้เติม 3 คำและให้เลือกคำที่ถูกต้องตามนี้นะ อันที่ 3 กิจกรรมที่ 3 ก็เป็นเหมือนเป็นแบบกึ่งกึ่งอ่ะ อันนี้คือให้ผู้เรียนเนี่ยจำศัพท์พวกนี้ได้จริงๆตามหลักแล้วอาจจะเป็นอันที่สำคัญก่อนเนาะเวลาอ่านแล้วก็เด็กจะต้องเข้าใจคำศัพท์พวกนี้ แต่ว่าเราเอา target vocab พวกนี้มาใช้ในการสร้างแบบฝึกหัดได้อีกนะทีนี้ถ้าเมื่อกี้เห็นว่าเอ๊ะตรงนี้จริงๆมันดูแบบมัน basic ไปนะมันไม่น่าจะอยู่ระดับที่ 3 เราอยากจะย้ายใช่ไหมกด move up ได้ครับ เราอยากจะเอาลงใช่ไหมกด move down ได้ เราไม่ชอบแต่อยากเก็บไว้ก็ซ่อนได้ใช่ไหมซ่อนจาก print version ได้นะครับไอ้ print version คืออะไรเดี๋ยวทำให้ดู แต่เดี๋ยวผมขอเลื่อนตรงนี้กลับไปก่อน คือเนี่ยเมนูผมชอบเพราะว่ามันใช้งานง่ายมาก ลอง move up ไปสิปึ๊บ มันก็ย้ายเห็นไหมกลายเป็นเบอร์ 2 แทน ก็คือมันสลับที่กันนะครับ ทีนี้วิธีการจะ print เนี่ย สมมุติว่าเราไม่ได้อยากใช้ตัวนี้เนาะ เราย้ายขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนใจเราไม่เอาแล้วกัน กด hide ไปก่อน โอเค มันก็ซ่อนไปแล้วนะครับ กลายเป็นสีเทาจางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปริ้นแค่นี้นะครับ แค่ step ที่1แล้วก็ตรงนี้กลายเป็น step ที่ 2 แทนนะครับ ขยับจาก step ที่ 3 เป็น step ที่2นะ เพราะ step ที่ 2 โดนซ่อนไป อันนี้ก็เป็น step สุดท้ายคือการทำ creative writing ทีนี้พอ print เนี่ยมัน print ยังไงครับ เราสามารถจะ save เป็น PDF ได้ครับ มีคำตอบไหม สมมุติว่าเราไม่มีคำตอบ เพราะว่าจะให้นักศึกษาใช่ไหมให้นักเรียนเป็นคนดูทำเนี่ย ก็สามารถจะซ่อนได้ หรือจะรวมไว้ เราอาจจะเก็บไปดูเองก่อนนะครับ ก็กด save ได้ กด save เป็น PDF ได้ แต่ก่อนหน้าจะ save เนี่ย เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะทำก็คือว่า อันนี้เป็นเรื่องของoverlapping bars เนอะผมอยากจะเปลี่ยนชื่อ อันนี้มันเนี่ยชื่อ default มันเป็นแค่ Excel chart tutorial ไม่เอาดีกว่า ขอเปลี่ยนเป็น overlap bar in Excel แล้วก็กด save ไปเลยนะครับ ก็ได้ชื่อที่เราต้องการแล้ว แล้วก็กด save ได้ save เป็น PDF ปึ๊บ มันก็จะ save เป็น PDF ออกมาให้เรา ซึ่งมันบอกว่าเป็น alpha version เนี่ย จริงๆ หน้าตามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หน้าตามันจะอาจจะเพี้ยนๆเมื่อกี้ผมลองดู ก็พอใช้ได้เนาะอันนี้ก็ครบหมดเนาะ อันนี้เป็น correct answer แอบไว้ในหน้าหลังเห็นไหมครับ แต่ว่าหน้า หนึ่งหน้าสองจริงก็ครบกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำนะประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กันบ้างนะครับ ใครลองนำไปใช้แล้วได้ผลอย่างไรนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังได้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเรามาต่อยอดกันว่าเอ๊ะเราทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เรามี creative writing เนี่ย เราสามารถจะให้ AI เนี่ยมันตรวจงานให้เราได้หรือเปล่า หรือจะให้ AI มันช่วยแบบคล้ายๆเป็น TA ตรวจงานให้เรากรองงานให้เรารอบแรกก่อนได้ไหมนะครับ ก็พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ